ติ๊กเป็นคนที่เต็มที่กับทุกเรื่องมากๆในชีวิตจริงๆค่ะ ทั้งเรื่องกินเรื่องเที่ยวเนาะและโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องของการดูแลตัวเอง เอาจริงๆพื้นฐานเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจเลยว่าตัวเองสวยนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเยอะมากทั้งฝ้าทั้งกระ ผิวเนี่ยหมองคล้ำเนาะจากการที่เราเป็นคนที่แบบชอบอยู่ outdoor นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาจะหาอะไรใช้เนี่ยจนมาเจอเนื้อคู่เนาะของตัวเองก็คือเซรั่มวันค่ะ แล้วก็พอเวลาเราเลือกใช้เนี่ยก็กะว่าขวดเนี้ยมันต้องเป็นอะไรที่ใช้แล้วมันอยู่หมัดไปเลย ก็พอมาลองใช้เนี่ยผิวมันก็ฉ่ำมากๆเนาะจนมีใครหลายคนค่ะก็มาทักเรา ทีนี้พอคนมาทักเราเนี่ยเราก็แนะนำให้เขาใช้ แล้วพอเวลาที่เขาไปใช้อะค่ะเราหน้าเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ติ๊กแบบ คือเราก็อิ่มใจอะกับการที่เห็นคนอื่นเปลี่ยนแปลงนะคะ เวลาที่เราใช้อะค่ะ เราผสมสดได้ทุกหยดเนี่ยเราเลือกเองทาทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ก่อนนอนอย่างเงี้ยตื่นมาเนี่ยก็คือหน้าเนี่ยฉ่ำวาวมากๆนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่แฮปปี้แล้วก็ชื่นชมกับชุดนี้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นชุดกู้ผิวค่ะ เปลี่ยนจากผิวพังเนี่ยให้เป็นผิวปังได้ สำหรับผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยการที่เราลุกขึ้นมาใส่ใจตัวเองรักตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่เพิ่มพลังให้กับชีวิตมากๆค่ะ